ค่ะและข่าวดีสำหรับแฟนรายการนะคะที่สามารถชักชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคนรู้จักของคุณนะคะมาชมรายการสวยได้ by Pearl นะคะได้10คนนะคะก็รับไปเลยค่ะนี่ค่ะชุด gift set เครื่องสำอางนะคะตามนี้เลยค่ะรับไปเลยง่ายๆเห็นไหมคะและนอกนั้นยังไม่พอค่ะถ้าสามารถชักชวนได้ถึง100คนก็รับไปเลยค่ะนี่ค่ะบัตรเข้าพักฟรี3วัน2คืนที่โรงแรมสุดหรูระดับ5ดาวพร้อมกับอาหารเช้าสุดพิเศษค่ะและพิเศษสุดๆมากไปกว่านั้นอีกค่ะเพียงแค่คุณนะคะชักชวนเพื่อนฝูงได้ถึง 1,000 คนนะคะก็รับไปเลยค่ะตั๋วเครื่องบินไปไหมกลับกรุงเทพเกาหลีจำนวน2ที่นั่งค่ะ ง่ายๆเพียงแค่นี้นะคะคุณก็มีสิทธิ์ร่วมรุ้นรับรางวัลกับน้องเพร์ลได้นะคะในรายการสวยได้ by Pearl แล้วค่ะที่สำคัญต้องรีบๆหน่อยนะคะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมีจำนวนจำกัดจริงๆและตอนนี้นะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เตรียมจะไปชักชวนเพื่อนฝูงกันแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะนั่งหน้าจอติดตามน้องเพร์ลได้ในรายการสวยได้ by Pearl พร้อมกับลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษมากมายแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ร้อนค่ะ แอร์เสีย
ก็จะดึงเอาดักมาช่วยโปรโมทรายการ
ทีนี้ลูกเว้ย คนดูก็จะหันมาสนใจติดตามรายการของเรากันอย่างหลามไหลหลามไหล เรตติ้งพุ่งปรี๊ด
พี่ราม บ้าหรือเปล่าหัวเราะคนเดียวเนี่ย
เฮียลุยครับถามแบบนี้นี่โดนเตะปากครั้งล่าสุดนานยัง
พี่รามถามแค่นี้ทำไมต้องอารมณ์เสียด้วยล่ะครับก็ผมเห็นพี่รามหัวเราะไปผมก็สงสัยว่าเป็นอะไรครับ
ก็ผมอารมณ์ดีไงครับที่ผมสามารถคิดวิธีในการที่จะดึงเรตติ้งเรียกร้องความสนใจคนดูให้มาดูรายการผมให้หลำไหล
เฮ้ย จริงเหรอพี่ราม
จริง
พี่รามมีวิธียังไงอะ
อ่ะผมก็ใช้ไอ้นี่ ทว
ซองพระป่า
มาบอกบุญเฮ้ยไม่ใช่
ดังนั้น จดหมี
จดหมาย
จดหมายเนี่ยนะ
ถูก
มันเป็นยังไงจดหมายเนี่ยขอดูหน่อยนะ
เอาไปอ่านดูประเทืองปัญญา
เอาซองคืนไป มันเป็นยังไง
แล้วจะทึ่งในไอเดียเด็ดๆนี้
ถึงผู้ที่ได้รับจดหมายฉบับนี้
ใช่
ขอให้ท่านเปิดดูรายการห้องดับจิตโดยหมอรามจิตดับทางช่อง 66 สถานีหรรษาเคเบิล
ถูก
ดูเป็นประจำอย่าให้ขาด
เป๊ะ
และให้ท่านส่งจดหมายฉบับนี้ต่อให้ญาติพี่น้องและคนที่รู้จักท่านให้ครบ100 ฉบับ มิฉะนั้นตัวท่านและครอบครัวจะมีอันเป็นไป
อุ้ย
แต่ถ้าท่านผู้ใดที่ทำตามชีวิตของท่านผู้นั้นก็เจริญรุ่งเรือง
ว้าว
ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย พี่ราม
ครับ
นี่มันจดหมายแม่โซ่นี่
ลูกโซ่ ไม่รู้เลยเฮียลุยจะเรียกว่าจดหมายลูกโซ่ลูกหมีลูกแมวลูกหมาอะไรก็แล้วแต่แต่นี่แหละมันคือยุทธวิธีของผมที่จะทำให้คนดูหันมาสนใจแล้วเรตติ้งของรายการผมมันจะสูงจนคนอื่นเขาอิจฉา อารมณ์ดี
ทุกคนครับ
ขา
ครับ
ครับ
รู้จักครูอังคณาหรือเปล่าครับ
อูอัง
ครูอังคณา
อ๋อ
พี่รามรู้จักเหรอคะ
ไม่รู้หรอก
ก็จะอ๋อทำไมเนี่ย
<laughs> อยากมีส่วนร่วม
ตอนนี้นะครับครูอังคณาเขาดังมากครับในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
อือฮึ
แล้วทำไมครูอังคณาถึงดังเขาไปทำอะไรเหรอครับ
ครูอังคณาไม่ได้ทำอะไรหรอกครับแต่มีคนทำให้เขาดังขึ้นมาครับ
ใครเหรอครับ
<laughs> เจ้าโต๊ดฮะ
โต๊ด
นี่รู้จักกันใช่ไหมครับ
เฮียเลยรู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
อ้าวจะอ๋อทำไมเล่า
ก็เห็นพี่รามก็อ๋อมันฮาดีนี่
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ไม่นะ
ยังรีบไปไหนเฮีย
อยากมีส่วนร่วมครับ
เรื่องก็มีอยู่ว่าครับเจ้าโต๊ดครับนักเรียนม.1/9 ของโรงเรียนมัธยมโรงเรียนหนึ่งครับเข้าไปโพสต์คลิปวิดีโอไว้ใน Facebook ครับผม เนื้อความก็เป็นดังนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ครับ คือทนไม่ไหวเลยขออัดเป็นคลิปหน่อยเลย คือพิมพ์เป็นตัวอักษรแล้วมันไม่ได้น้ำเสียงมันไม่สะใจจริงๆจังๆคือตอนเนี้ย ผมเนี่ยเข้ากลุ่มพวกเราชาว1/9ไม่ได้เลยทำไมอ่ะ ก็ไอเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ก็แค่จุดเนี่ยแล้วทำไมอ่ะ ก็แค่จุดแล้วมา ดันจุดตามทำไมอ่ะ ถ้าถามว่าใครเป็นคนบล็อกผมบอกได้เลยว่าไอ้บอลฮะ หรือไม่ก็พวกที่ทำตัวเป็นแอดมิน แล้วมันมาบล็อกผมออกเนี่ย ถามจริงๆเหอะ ผมผิดอะไรอ่ะ ไอ้บอลเอ้ย คิดได้เนอะ ไล่ออกจากพวกเราชาว1/9เนี่ยเขาเพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ คิดได้เนอะไอ้บอลเอ้ย ถ้าไม่เอาเราเข้ากลุ่มพวกเราชาว1/9เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
แล้วครูอังคณานี่เขาดุมากเลยเหรอคะไอ้โต๊ถึงต้องเอามาขู่เพื่อนแบบนี้ค่ะ
นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกๆคนสนใจและอยากรู้ว่าครูอังคณาเนี่ยคือใคร ทุกคนรู้ไหมครับ
ครับ
ว่ามีคนเข้าไปดูคลิปครูอังคณาเป็นล้านๆเลยนะครับ
คน
โอ้มากอ่ะ
เอาเลยครับผมแค่อยากชี้ให้ทุกคนเห็นว่า Social Network สามารถโปรโมทรายการของพวกเราทุกคนได้นะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ
เข้าใจค่ะ
Good Good <laughs>
เป็นล้านเลยอ่ะ
เหมียว เหมียว ใจลอยคิดถึงใครอยู่ฮะ
ก็คิดถึงนาย คิดถึงงานไงเล่างาน
แต่ที่คุณบอกว่าคุณคิดถึงผมอยู่นะ
จะบ้าไงฉันยังไม่ได้พูดอะไรคุณคิดถึงนายไม่มี
สาบานไหมว่าคุณไม่ได้บอกคุณคิดถึงผม พนมมือมา
นี่ แล้วนายเข้ามาหาฉันมีเรื่องอะไร ทำงานอยู่คนยุ่ง
เปลี่ยนเรื่องด้วยอ่ะคนไรมาคิดถึงเขาอยู่อะเด็ก
นี่นายล้อฉันเหรอคนบ้าคนผีเลคนปากเสีย
ผมคิดถึงคุณนะ
บ้าอะไรยังไงเล่าคนพูดบ้าอะไรเนี่ยอยู่ๆมันคิดถึงอะไร
คุณจำได้ไหมเมื่อตอนเช้าที่คุณถามผมว่าผมจะเคียงข้างคุณในฐานะอะไร ตอนนี้ผมตอบคุณได้แล้วนะว่าผมจะเคียงข้างคุณในฐานะอะไร
ฐานะอะไร
ผมจะเคียงข้างคุณในฐานะ
ฐานะอะไรเล่า
คือว่าผมเนี่ยนะจะเคียงข้างคุณ ในฐานะ
ในฐานะอะไรก็พูดออกมาสิเร็วๆเข้านายนี่ป๊อตจริงๆเลยเป็นผู้ชายอะไรพูดอะไรก็ไม่พูดสักทีมัวแต่อ้ำอ้ำอ้ำอยู่นั่นแหละ
ก็ในฐานะคนรักของคุณนะสิ
อะไรนะ
ผมจะเคียงข้างคุณในฐานะคนรักของคุณ
นี่ นายพูดจริงเหรอ
ก็จริงสิ แล้วคุณล่ะ อยากให้ผมเป็นคนรักของคุณหรือเปล่า
ฉัน
เป็นอะไรเหมียว ไหนใครทำอะไรคุณ
นี่คิดไปเองนี่ เปล่าเลยไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วตะโกนลั่นห้องทำไม
เออ โดนมดกัดอ่ะ
มดกัดเนี่ยนะ
โดนมดกัด
ไหนกัดตรงไหน
เฮ้ยหายแล้วโอเคไม่เป็นไรแล้ว
ชัวร์นะ
ใช่หายแล้ว
ดีแล้ว นี่ ผมเอาเรื่องเกี่ยวกับคลิปควงคณาเนี่ยไปเล่าให้ทุกคนฟังในห้องประชุม เพื่อจะเป็นการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเพื่อโปรโมทรายการ คุณว่าโอเคไหม เหมียว เหมียว เหมียว
อะไร
คุณฟังผมพูดอยู่ปะเนี่ย
ฟังไงก็ฟังอยู่ไงก็เมื่อกี้พูดถึงเลยครูสมศรีไง
ใช่ครูสมศรีที่เป็นหุ่นยนต์อ่ะสมศรี
ทำไม
422R อุ้ยจะบ้าแล้วคุณ
อ่ะ
ครูอังคณา
ครูอังคณานั่นแหละก็ชื่อไม่เห็นต่างกันเลยแล้วยังไงต่อ
นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย พักนี้ดูแปลกๆนะ
เปล่า
จริงเหรอ
เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลยปกติดี
โอ้แล้วทำไมเป่าเสียงสูงสูง
เล่าเรื่องต่อมาคืออะไร
ก็ได้ ก็เราจะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเพื่อโปรโมทรายการของเรา เหมือนในคลิปครูอังคณาที่ผมได้เล่าให้ทุกๆคนฟังในห้องนั่นแหละ แต่ผมว่ามันโอเคไงผมเลยเอามาบอกคุณด้วยเผื่อว่าคุณจะ ลองไปใช้บ้างในรายการ เฮ้ย
ฟังอยู่โธ่